สวัสดีเพจสำรอง หนึ่งพันหกร้อย คนดู สวัสดีเพจหลัก เก้าร้อยเก้า คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เมื่อวานนี้กราบขอโทษกราบขออภัยที่ไม่ได้ลงเลขธูปให้เพราะเมื่อวานนี้มีภารกิจด่วนหนึ่งก็เลยไม่ได้ลงเลขธูปให้ แต่วันนี้การันตีลงเลขธูปให้แน่นอน เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเมื่อคืนไม่ได้ลงกราบขอโทษทีนะคะ เมื่อคืนมีภารกิจด่วนเนาะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอก่อนนะ ลูกค้าคนดูเพจนี้ขอขยับ สี่พัน คนได้ไหมคะ เพจสำรองขอ สามพัน คนได้ไหมคะ ลูกค้าคะเพจสำรองช่วยกันแชร์ให้คนดูถึง สามพัน คนได้ไหมหนึ่งจะให้แคปหน้าจอเพจหลักขอ สี่พัน คนค่ะหนึ่งจะให้แคปหน้าจอค่ะ หนึ่งจะให้แคปหน้าจอค่ะ ลูกค้าคะเพจสำรองขอ อีกหนึ่งร้อยคนค่ะ เพจสำรองขอ สามพัน คนค่ะ เพจสำรองขอ สามพัน คนนะ เพจหลัก สี่พัน คนแล้วนิ่งๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วย รัฐบาลไทยคืนนี้ลงให้ในกลุ่มแน่นอน confirm ค่ะ รัฐบาลไทยเลขธูปปู่คืนนี้ลงให้ในกลุ่มแน่นอน confirm ค่ะ รัฐบาลไทยลงให้คืนนี้ในกลุ่มแน่นอน confirm ค่ะ ลูกค้า ถ้าเลาะถ้าวันนี้ไม่มีรัฐบาลไทยลงในกลุ่มให้นะคะ ให้ด่าเลยค่ะ ให้ด่าให้ประจานเลยค่ะ ให้ด่าให้ประจานเลย สวัสดีเพจหลัก สี่พันสองร้อย คนดูเพจสำรองช่วยกันกดแชร์ให้ถึง สามพัน คนเหลืออีกหนึ่งร้อย คนตอนนี้ สองพันเก้าร้อย คนดูแล้ว ตอนนี้ สองพันเก้าร้อย คนดูแล้วเพจสำรองค่ะ เพจสำรองหนึ่งขอ สามพัน คนค่ะ เพจหลักนะคะ สี่พันสามร้อย คนดู เพจหลัก สี่พันสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วลูกค้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะหนึ่งให้แนวทางฟรีๆให้เป็นเพียงแค่แนวทางลูกค้าขาชอบตามไม่ชอบผ่านทุกคนขา เมื่อวานนี้หนึ่งเปิดกล่องสุ่มไป คนมาไม่ทัน เยอะอยากได้หนึ่งก็เลยจะบอกว่าทองอ่ะหนึ่งแจกหมดแล้ว วันนี้แพ็คของใส่กล่องสุ่มทอง หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือจริงๆ วันนี้ เอากุญแจ วันนี้นะคะ เสื้องวดนี้งวดนี้ใส่สีน้ำตาลค่ะ งวดนี้ใส่สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็เป็นสีหนึ่งที่เฮงที่ปังของเรานะคะ สีน้ำตาลก็เป็นหนึ่งสีที่เฮงที่ปังของเรา ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ อ่าหนึ่งขออนุญาตให้แคป รัฐบาลไทย หนึ่งขออนุญาตให้แคปรัฐบาลไทยนะคะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วนะคะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดสี่มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดสี่มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลขสี่มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลขสี่มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลขสี่มาค่ะหน้าที่หนึ่งคือให้ค่ะ ซื้อได้ไม่ได้ซื้อทันไม่ทันหนึ่งไม่รู้หน้าที่หนึ่งคือให้ ในกลุ่ม วี ไอ พี ได้ไปแล้วคุณต้องซื้อทันคุณต้องซื้อก่อนค่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี แล้วคุณบอกว่าคุณยังไม่ได้นี่หนึ่งว่าไม่น่าใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งลงทุกกลุ่มพร้อมกันค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้เป็นงวดที่เฮงที่ปังที่หมาที่หมานสำหรับทุกคน หนึ่งวนรอบสุดท้ายก่อนทำการปิดไลฟ์สดนะคะ อยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางอยากเฮงอยากปังอยากหมานทำยังไง บูชาของค่ะ แล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่ม บูชาลูกค้าได้เครื่องรางไปลูก